สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน พบกับผมโค้ชไก่จากช่อง Smart Money รวยด้วยกองทุน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องใกล้ตัว ที่หลายคนอาจมองว่าไกลเกินเอื้อม นั่นก็คือ A I Artificial Intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์ และ Robotics หรือหุ่นยนต์ครับ หลายคนอาจจะคิดว่า A I และหุ่นยนต์เป็นเรื่องของนักวิทยาศาสตร์ หรืออยู่ในภาพยนตร์ไซไฟเท่านั้น แต่จริง ๆ แล้วเทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือที่เราใช้ แอปพลิเคชันที่เราเล่น หรือแม้แต่สินค้าที่เราซื้อ ล้วนมีเทคโนโลยี A I และ Robotics เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสิ้น และรู้ไหมครับว่า อุตสาหกรรม A I และ Robotics เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเติบโตแบบก้าวกระโดดในอนาคตอันใกล้นี้เลยนะครับ จากการคาดการณ์ของผู้เชี่ยวชาญ คาดว่าตลาดนี้จะเติบโตเฉลี่ยปีละ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เลยทีเดียว นั่นหมายความว่า โอกาสทางธุรกิจ และโอกาสในการสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนในอุตสาหกรรมนี้ก็มีสูงตามไปด้วยครับ แล้วในฐานะมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆ ที่อาจจะไม่มีเวลาศึกษาข้อมูลเชิงลึก หรือไม่มีเงินทุนมากมาย จะสามารถคว้าโอกาสจากการเติบโตของ A I และ Robotics ได้อย่างไร คำตอบง่ายๆก็คือ การลงทุนในกองทุนรวม A I and Robotics ครับ กองทุนรวม A I and Robotics คืออะไร อธิบายง่ายๆก็คือ กองทุนรวมที่รวบรวมเงินจากนักลงทุนหลายๆ คน แล้วนำไปลงทุนในบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับ A I และหุ่นยนต์ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นบริษัทพัฒนาซอฟต์แวร์ A I ผู้ผลิตชิ้นส่วนหุ่นยนต์ หรือบริษัทที่นำเทคโนโลยีเหล่านี้ไปใช้ในการดำเนินธุรกิจ ตัวอย่างหนึ่งของกองทุนรวม A I and Robotics ที่น่าสนใจคือ กองทุนเปิด แอล เอช Robotics E หรือ แอล เอช R O B O T E ขีด D กองทุนนี้จะเน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนต่างประเทศชื่อ Pictet Robotics ซึ่งบริหารจัดการโดย Pictet Asset Management Europe เอส เอ โดยกองทุนหลักนี้จะลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับวิทยาการหุ่นยนต์ และ A I ทั้งด้านแอปพลิเคชัน ชิ้นส่วนประกอบ ระบบอัตโนมัติ อุปกรณ์ควบคุมขนาดเล็ก ระบบเซ็นเซอร์ รวมถึงเทคโนโลยีการประมวลผลข้อมูล การจดจำภาพ การเคลื่อนไหวหรือเสียง ซึ่งส่วนใหญ่จะลงทุนในบริษัทจากสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และเยอรมนีเป็นหลัก นอกจากนี้ยังมีกองทุนธีมหุ่นยนต์และ A I ระดับโลกอีกหลายกองทุนที่น่าจับตามอง ทั้งในรูปแบบ E T F และกองทุนรวมที่เน้นลงทุนในบริษัทชั้นนำด้าน Robotics และ Artificial Intelligence เช่น Global X Robotics and Artificial Intelligence อี ที เอฟ หรือ BOTZ กองทุนนี้เน้นลงทุนในบริษัทระดับโลกที่เป็นผู้นำด้านหุ่นยนต์และ เอ ไอ เช่น เอ บี บี Nvidia Intuitive Surgical Keyence โดยพอร์ตจะกระจายไปยังสหรัฐ ญี่ปุ่น และเยอรมนี มีผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Robo Global Robotics and Automation อี ที เอฟ หรือ อาร์ โอ บี โอ ลงทุนในบริษัทที่ขับเคลื่อนนวัตกรรมด้าน Robotics Automation และ เอ ไอ ทั่วโลก และถือหุ้นกว่า เจ็ดสิบ บริษัท โดยกระจายพอร์ตไปยังหลายประเทศ เช่น สหรัฐ ญี่ปุ่น เยอรมนี มีผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีประมาณ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ARK Autonomous Technology and Robotics อี ที เอฟ หรือ เอ อาร์ เค คิว กองทุนนี้มีจุดเด่นที่เน้นหุ้นนวัตกรรม และ Disruptive Technology ในบริษัทเทคโนโลยีอัตโนมัติและหุ่นยนต์ เช่น Tesla Nvidia Trimble และมีผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีสูงถึง ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ Global X Artificial Intelligence and Technology อี ที เอฟ หรือ เอ ไอ คิว แม้จะเน้น เอ ไอ เป็นหลัก แต่ก็มีหุ้น Robotics อยู่ในพอร์ต เช่น Nvidia Tencent Microsoft และมีผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีประมาณ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้อดีของการลงทุนในกองทุนรวม เอ ไอ and Robotics สำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆ ก็คือ ไม่ต้องใช้เงินทุนเริ่มต้นเยอะ เราสามารถเริ่มต้นลงทุนในกองทุน แอล เอช Robotics D ได้ ด้วยการซื้อครั้งแรกขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท และครั้งถัดไปเพียง หนึ่งร้อย บาท ซึ่งเข้าถึงง่ายสำหรับคนที่มีรายได้จำกัดครับ มีผู้จัดการกองทุนมืออาชีพดูแล ผู้จัดการกองทุนที่มีความเชี่ยวชาญ จะคอยวิเคราะห์และเลือกลงทุนในบริษัทที่มีศักยภาพ ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาศึกษาข้อมูลเองทั้งหมด กระจายความเสี่ยง กองทุนรวมจะลงทุนในหลากหลายบริษัท ทำให้ความเสี่ยงจากการลงทุนในบริษัทใดบริษัทหนึ่งลดลง เข้าถึงโอกาสการลงทุนทั่วโลก กองทุนเหล่านี้มักจะลงทุนในบริษัทชั้นนำในต่างประเทศ ทำให้เราสามารถเข้าถึงโอกาสการเติบโตในตลาดโลกได้ เห็นไหมครับว่า การลงทุนในกองทุนรวม เอ ไอ and Robotics ไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเลย แถมยังเป็นโอกาสที่ดีสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆ ที่จะสามารถสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวได้ โดยอาศัยการเติบโตของเทคโนโลยีอนาคต สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเริ่มต้นลงทุนในกองทุน เอ ไอ and Robotics ผมแนะนำให้ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม จากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ เช่น เว็บไซต์ของสำนักงานกลต เว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน หรือบรจ หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุน เพื่อให้ท่านสามารถเลือกลงทุนในกองทุนที่เหมาะสมกับเป้าหมาย และความเสี่ยงที่ท่านรับได้นะครับ และอย่าลืมนะครับว่า ผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนรวม ไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคตครับ